สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับใจซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 5 กันยายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณค่ะ ไปดูวันที่ 4 กันยายนก่อนนะคะ พี่น้องเข่าบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ 4 กันยานะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า 5 และ 4 เด่นรอบบ่าย 9 และ 0 นะคะพี่น้อง รอบเช้าบนมา 2 1 7 ล่าง 7 2 นะคะพี่น้องคะ รอบเช้าไม่มานะคะ รอบบ่ายใจให้ 9 และ 0 บนมา 0 6 5 ล่าง 50 นะคะ วันนี้มา 0 นะคะพี่น้องคะ เข้าคู่ตัวเด่นด้วยนะคะ 05 50 นะคะพี่น้องคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านทุกวันนะคะพี่น้องคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ มาต่อวันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5 นะคะพี่น้องคะ ใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่ 4 มาคำนวณเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใจไม่ได้คำนวณให้ดูนะคะพี่น้องคะ ค่ะเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ 2 และ 3 นะคะพี่น้องคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 2 นะคะ 20 25 21 27 22 28 3 นะคะ 30 35 31 37 38 ค่ะ ต่อรอบบ่ายค่ะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่ 0 และ 5 นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 02 03 06 05 09 01 ค่ะ 5 นะคะพี่น้อง 52 53 57 56 59นะคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ คู่ตัวเด่นก็คือ 20 25 21นะคะ 30 35นะคะ 32อีกหนึ่งคู่นะคะพี่น้อง วันนี้ใจลืมจับนะคะพี่น้องคะ ขอโทษด้วยนะคะ สำหรับความล่าช้าเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาบ้านนี้อะไรยังไม่ลงตัวเยอะมากนะคะพี่น้องคะ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ 0นะคะ 02 03นะคะพี่น้อง 05นะคะ 52 53นะคะพี่น้องคะ กลับมาบ้านเราก็งานเยอะนะคะพี่น้อง งานในครอบครัวนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือเลข2และเลข7 เลขเบิ้ลประจำวันก็คือ 22และ77นะคะพี่น้อง ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักเด้อค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ใจก็ขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆ หมานๆ ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ